เบียร์บัดกู้
อืม
โอ้จักตอนนั้นเดียวเดี๋ยวออกไปข้างนอกแม่ เขาผัดขี่มอไซค์ผัดบ่เบิง มีแอ่งน้ำอยู่ผัดเหยียบมาถึงเดียวหัวเกือบแล้วเกือบสิไปเหยียบซานดังเขาแล้วเนี่ย
ไปเหยียบเขาให้ไปสั่ง
ไม่เฮ้ย
ไปอยู่กับเขาเนาะ
เขาน้ำมันเย็น
ฮะมันยังนะ เหยียบซานดังเลยบ่ดูนี่
เออ
โอ้ธรรมดาซะ
อะไรคือซานดัง
เก่งแท้จ่อยไปนี่ก็ได้เหยียบซานดังเขา
โอ้
หัว
อะไรซานดัง
เด้
เอาแปลฟังเลย
ซานดัง ซานดังก็ผู้ดังไงซานดังนะซานดัง ซานดังก็คือ จมูกนั่นเองค่ะก็ในอารมณ์โกรธแบบนาเดียกำลังโกรธเพราะว่าเขาขับรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วเหยียบน้ำกระเด็นใส่แบบไม่ขอโทษไม่อะไรแบบนี้ก็เลยอยู่ในอารมณ์โกรธก็เลยบอกว่าอยากไปเหยียบซานดังบักอันนี้เด้ก็แปลว่าอยากไปเตะจมูกไอ้คนนี้จังเลยนะคะนี่คือความหมายของซานดังก็คือจมูกค่ะเนี่ย นี่ค่ะจมูกจมูก
โอ
จ้า
้ซานดังโอ
ค่ะ
้
ซานดัง
เออไปไปไปสิพาไปเหยียบนี่ไปไปไปสิพาไปเหยียบซานดังมานี่
ไป ไปเลย
โอเคไป
ไป
ไปไปบนนี้ละไปไปลุกลุกลุก